เย้ โอ้ยอ้วนทำอะไรเนี่ย อยากจะขำให้แมวบินได้ หืมเกินปุยมุย ไปพวกเอ็งกลับบ้านไปเลย
ไปเถอะแพ้แล้วผ่าน
เอาแต่ใจ
กี้แพ้แล้วพานไม่ต้องพูดเลย ของเราได้ราคาถูกกว่าปะเนี่ย ไม่ชอบเลยซื้อของแพง อุ้ยถูกกว่าเว้ยโทรชวนเพื่อนๆมาเล่นดีกว่า ดักกี้คนแรกเลย ฮัลโหลดักเจอกันที่สวนนะมีเกมใหม่ๆมาให้เล่น ฮัลโหลลี่เจอกันที่สวนเด้อมีเกมจรวดมาให้เล่น เร็วล้อเจอกันที่สวนนะชวนยำโลมาเล่นด้วย โอเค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  เหลือเจ้าชายกับอ้วน ฮัลโหลชาย มาที่สวนกันมาเล่นกันนะมาเล่นกันชวนอ้วนด้วย เรียบร้อยโทรชวนทุกคนแล้ว เกมใหม่ของปุกกี้ต้องชนะ
เอ้าลี่ เอ้าดัก เจ้ามาทำอีหยังหรือ
ปุกกี้มานัดคอย
มานัดเอ็นเหมือนกันหรือ
ค่ะ
เฮ้ยลี่เฮ้ยดักก็เจอแล้วไงจะตกใจอะไรล่ะ
เฮ้ยลี่มาเหรอ
เออมาเหมือนกันว่ะดัก เล่นมุกนี้พร่ำเพรื่อ
เฮ้ย เอ็งสองตัวเห็นนางเป็ดปะช้าจริงๆเลย
เฮ้ยดัก
เฮ้ยลี่มาเหมือนกันเหรอ
มา
เฮ้ยกี้เรียกมามีแหละ เอ็งจะส่งจรวดไปดาวอังคารเหรอ
ไม่ข้าจะส่งไปเดา น้องเป็ด
เฮ้ยมีแต่ลูกไก่ไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
เปิดหัวมารอบแรบกันซะขนาดนี้เราแย่เลย
เจ้าหนอนฟังนะข้าซื้อของเล่นมาใหม่นี่ชื่อว่า Flying Rocket
แปลไม่ออกหรอก
ก็คือจรวดบินได้อะไรประมาณนั้นอะ
กี้แล้วจะให้ฉันถือไว้ทำไมอะ
เอาไปวางสิจะเล่นแล้ว จรวดมีสามเบอร์ให้เลือกก่อน
นูนิสเบอร์หนึ่ง
กี้ อ่ะนอนเลือกเอา เอา
สองละกัน
เบอร์สี่ก็ได้ไม่เป็นไรยังไงของกี้ก็ไกลที่สุด
มโนมโน
นะโมนะโม
โอ้ยนางเป็ดอะได้เองอะอะไร
อะไรก็วัดไง
เฮ้ยทีอย่างเงี้ยแหละมันเก่งตอนนี้
ทางมันมาก็ต้องเล่นแล้ว
เข้าที่จรวดทั้งสามโตลงได้ Are you ready? วะเอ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 วะ
เฮ้ย
สามสองหนึ่งปุกกี้ส่งไป
โอ้ย
วายเบอร์สี่ที่หล่อเลยเว้ย
อะไรเมื่อกี้ไม่ได้เลือกเบอร์ไม่ชอบเลยเปลี่ยนเปลี่ยน
กี่เอ้ย จะเปลี่ยนเป็นร้อยเบอร์ ก็แพ้นั้นอยู่ดีอ่ะ
เงียบไปเลยหุบปาก
ก็แค่เล่นๆเองกี้
จะไปด่ามันทำไมอ่ะ
ไม่ได้ จะเปลี่ยนเบอร์แล้ว นี่ เบอร์นำโชคของกี้ เบอร์หกเปลี่ยนเปลี่ยน เบอร์สี่เอ็งทำให้ข้าดูแย่ เปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ยทำไร แพ้แล้วพาลนี่หว่า ใส่เองเลยกี้ของใครของมัน
เออ เองอะใส่ของข้าแน่นมันเลยพุ่งไม่ออก ตรงกลางเลยห้าร้อยเมตร
ตรงไหนก็ชนะกี้
ของหนูนิส number one
ไปเลยเบอร์หก โอ้ยลูกรักเอ็งจับไงเนี่ย
เอ้าโทษข้าอีกแล้ว
โหเรียงกันหน้าสลอดเลยทำไมไม่ขึ้นไปอีกนิดนึง
ก็คนมันอ่อนยังไงล่ะกี
ไป้ ไปพวกเองกลับบ้านไปเลยไป เอ้า เฮ้ยเจ้าเบอร์หกจะกลับไม่กลับ
ไม่
จะกลับไม่กลับ
ไม่
ว่าไงนะ
ไม่
เอ้าฉันผิดอะไรอ่ะ
ไปเลยไปไม่เล่นกับพวกเองแล้วโกง
ไปเถอะ แพ้แล้วผ่าน
เอาแต่ใจ
ไปรีบ เดี๋ยวเอาของเล่นข้าวาง ขี้โกงอ่ะวันหลังไม่ต้องมาเล่นเลยนะไม่ยอมแพ้ให้บ้างเลย
โหยแพ้ก็แพ้ดิวะมันคือเกม เหยียบปุกกี้ขี้เหม็น
มันขี้โกง
เออนั่นแหละ
อ่ะแล้วเป็ดไปไหนมา
ไม่รู้
อะไรของมัน แล้วปุกกี้นัดเองมาเหรอ
เออ มันจะให้เล่นเกมอะไรไม่รู้
นี่ริ้วล้อจะบอกอะไรให้นะ เจ๊เรื่องเกมอะ
นิ้วชี้
เออใช่ เฮ้ย number one ดิ
อ๋อ
เอ็งนี่ตลาดเนาะ
ตำรวจ
โอ้ยตลก เออ
นางเป็ดนะนางเป็ดเหลี่ยมจัดมันต้องขี้โกงเราแน่เลย
กี้พวกเรามาแล้ว
เกมอะไรกี้เอาไว้เป่าเหรอ
โอ้ย
ก็เห็นอยู่ว่าจะหลวดจะเอาเบอร์ไหนเลือกเอาอย่าขี้โกงนะ
ใครเขาจะขี้โกง มีแต่ริ้วล้อแหละขี้เหม็น
เอ้ากี้ขอเลือกก่อนเลย
ส่วนพี่ลิวส์เบอร์ห้า
ส่วนนั้นโลเบอร์หนึ่งได้ที่หนึ่ง
ใส่ของใครของมันจะได้ไม่ขี้โกง
โอ้ยมีแต่ริ้วล้อแหละ
หยุดพูดจนเหม็นแล้วเนี่ย ไปโหลดเบอร์สาม โอ้ยร้อยจับไงเนี่ยเอ้าโอ้ยน่ามันไส้จริงๆเลยมานิดนึงก็ไม่ได้โอ้ยเซ็งเซ็งเซ็งยังหนัก
อ่อนไงกี้
เอ้า เดี๋ยวกี้เปลี่ยนเบอร์แล้ว
มาดี
เบอร์สามเองทำให้ข้าดูแย่นะ เบอร์ไหนดีวะ วันนี้ละกัน เบอร์สองน้องรักเองดีๆนะไม่งั้นข้าจะโยนเองทิ้ง
ใครเป็นน้องมันนี่ปวดหัวนะ
โหปากมาเริ่มเล่น เตรียมตัวบินไปเลย number two เย้ โอ้ยเรียบร้อยจับยังไงอีกแล้วเนี่ย โอ้ยทุเรศจริงๆเบียดกันนิดเดียว อยากจะขำให้แมวบินได้ หืมเกินปุยมุย ไปพวกเอ็งกลับบ้านไปเลย
กี้มันก็เป็นเกมอ่ะ เออ แพ้ก็คือแพ้ดิ
ไม่คุณหนูปุกกี้ไม่แพ้ใคร รีบไปเลยนะรีบไปเลย ไม่ต้องมาเล่นอีกเลยนะไม่ยอมแพ้กันบ้างเลย เจ้าเพื่อนแย่ๆแบบนี้
เฮ้ยปุกกี้แพ้แล้วพาลเนาะ แต่เราสวยกว่าไง
อ้าวโบโลไปไหน
โอ้ยกลับบ้านแล้วเว้ยรำคาญ
โอ้ยชายก็บอกแล้วไงอย่าทำหน้าน่ารำคาญ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โห อีกอย่างผมเป็นคนหล่อ
คนหล่อระวังลื่นนะ อืม คนหล่อระวังสะดุดนะครับ เฮ้ย
ทันละ
อ้วนมาก็ดีแล้วมาเล่นกับปุกกี้หน่อย
ได้ดิได้ดิ
ครับผมครับผม เกมอะไรครับ
จรวดหันษาฮาเฮ
ฮะมีชื่อด้วยเหรอ
มีดิซื้อมาใหม่ๆเลยนะเนี่ยเลือกเอาเบอร์ไหนเลือกเลยกี้เอาเบอร์หนึ่ง
อืมส่วนเรากับชายเอาเบอร์สามกับสี่ละกัน
รู้ได้ไงว่าผมชอบเบอร์สี่ฮะ เป็นเลขนำโชคของผมเลย
ทำไมคุณชอบเบอร์สี่เหรอ
ครับผม
มาใส่เลยจะได้ไม่ขี้โกงกัน บินไปเลยเบอร์หนึ่ง เย้ โอ้ยอ้วนทำอะไรเนี่ย เวลาเล่นอะอย่าขี้โกงเลยปะไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
เอ้าชายโกงทำไมอ่ะ
เอ้า ผมยังไม่ได้โกงอะไรเลย แค่ให้กำลังใจจรวด
ดูมันทำดูมันทำต่อท้ายเขาอีกแล้ว
ทำไงได้คนมาเซียนนะครับผม
อ้วน หยุดไปเลย
กี่ปลามาใหม่อ่ะ
แพ้แล้วพาลนั่นแหละ
โอ้เอาแต่ใจอ่ะ
มาเล่นอีกครั้งหนึ่งโอ้ยเอ็งทำให้ข้าดูแย่อยู่เลย เบอร์ห้านำใช้ก็แล้วกันประหยัดไฟด้วยการไฟฟ้าบอกลงไปก่อนเลยเจ้าเบอร์ห้าประหยัดไฟ จะไม่มีการขี้โกงเกิดขึ้นนะ
อ้าวผมไม่ได้โกงถ้าโกงมีแต่ชาย
อ้าวผมไม่ขี้โกง เพราะผมซื่อสัตย์ตั้งแต่อยู่ในตำแหน่งนะ เออข้าวของอาจจะแพงไปบ้างนะ ถ้าอยากกินปลาคุณก็ไปจับในทะเลเอานะ เออถ้าคุณอยากประหยัดก็เลี้ยงไก่เอานะ
บ้านผมเลี้ยงไก่ไม่ได้หรอก
ทำไม
บ้านผมเลี้ยงเป็ด
ฮะทำไมคุณไม่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไปฮะ
โอ้ยจะเล่นตลกกันอีกนานไหมเนี่ยมาเตรียมตัวอ้วนจับดิเดี๋ยวมันก็ไม่เด้งไปข้างหน้าหรอก ลุย โอ้ยเจ้าอ้วนเจ้าชายไม่คิดจะอ่อนให้มั่งเหรอ
เอ้าพี่เป็นคนเหยียบเองนะ
โอ้ยดูดิน่ะต่อตูดแบบน่าเกลียดเลยเจ้านี้
ขำไรเจ้าอ้วนเอาจรวดไปกิน
เอ้ยอัน
ปลาก็ปลาว่าถึง
ขำนักเหรอ
กี้แพ้แล้วพาน
ไม่ต้องพูดเลย
รอแล้วเหรอ ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ปุกกี้นี่มันแพ้แล้วผ่านจริงๆนอนนอน
เออขอแก่นะแป๊บนึง ปุกกี้นี่นะสู้พวกเราไม่ได้แล้วมันหลบแลบใส่อีก
แค่จรวดเราไกลกว่ามันก็ผ่าน
แค่นั้นสวยกว่ามันก็ผ่าน
อี
ทำไมหยับขี้มาเหรอหลักฐานมันฟ้องอยู่บนใบหน้า หืมสกปรกแล้วก็เหม็น วันหลังถ้าชวนจะไม่ไปเล่นด้วยแล้วแพ้แล้วผ่านเอาแต่ใจ
เอาหนมมานี่ดิ
อ่ะ
พูดมากไม่ต้องกิน
เอ้า รอบแลบเสียจริงเจ้านี่
เบื่อจริงๆเลยคนนิสัยแบบนี้ ชายอยู่ห้องเปล่า
โอ้ยมันจะอยู่ได้ยังไงล่ะเพิ่งเดินสวนกับเรามา
เออว่ะ ชายไม่ได้กินเปล่า เออขอบคุณ
โอ้ยก็บอกว่ามันไม่อยู่
อืมช็อกโกแลต โอ้ยหมดอายุแล้ว น้องๆอย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยนะคะ โอ้ยไม่มีอะไรกินเลยชาย
โอ้ยคุณก็ไปซื้อสิ
ก็ไปซื้อสิ
No money
โอ้ยต้องเปิดอะไรดูคลายเครียดซะหน่อย
เออต้องเปิดแคตเตอร์ลงมาพาร่วง
เคยดูแล้วตัวนี้อย่างกากเลย
ถ้าเขาอยู่แถวเนี้ยระวังนะเขาโตดนาวได้ง่าย
เนี่ยดูหน้ามันดิไม่น่ากดเข้าไปดูเลย
โอ้ยมันเป็นกิมจิเขา
กิมมิก
เออนั่นแหละเอ็งเปิดสิเขามีความหากล้อมแกล้มอยู่ในตัว เป็นไงเปิดมาเขาก็หาเลยเห็นไหม
โอ้โหดูหน้ามันสินะ
สวย
หน้ากระทืบอะดิ
โหลุนเลงลุนเลงเฮ้ยหนูนัทหนูนัท
ว่าไง
เออพอพูดถึงนิสัยปุกกี้นะวันเนี้ยไม่คือลือเลย
ใช่เอาแต่ใจแพ้แล้วพาน
เอ็งรอดูเขาให้ดีๆเลยริ้วล้อ
โอ้ยังกากเลย
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
แพ้แล้วผ่านคนเอาแต่ใจ
ก่อนจบคลิปถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำเรื่องอะไร
คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆเลยนะคะ
ข้างล่าง
เอาแต่ใจนะดักกี้
เออขอโทษ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ